วัดราชบูรณะอยู่ตรงข้ามกับวัดมหาธาตุ เป็นวัดที่อยู่ภายในเกาะเมืองพระนครศรีอยุธยา มีฐานะเป็นพระอารามหลวงนะคะ สร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สอง หรือที่เรารู้จักกันว่าเจ้าสามพระยา โปรดให้สร้างในพ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ถวายพระเพลิงพระศพ เจ้าอ้าย พญาและเจ้ายี่พญาพระเชษฐา ซึ่งสิ้นพระชนม์จากการรบเพื่อแย่งชิงราชสมบัติ แล้วก็สร้างเพื่อถวายพระเพลิงศพให้แด่สมเด็จพระราชบิดาด้วยนะคะ ในในวัดเนี่ยก็จะมีพระปางประธาน มีองค์พระปางประธาน ซึ่งเป็นประธานองค์เป็นพระ พระปราง องค์ใหญ่ เป็นแบบไทยแท้ๆ จะมีฐานสูงนะคะ มีฐานสูงถ้าเป็นแบบเขมรฐานก็จะต่ำลง ด้วยความ ระลึกถึงในพระมหากรุณาธิคุณของเสด็จพ่อ ท่าน ก็ได้ใส่สิ่งของมีค่า
รู้ป่ะเนี่ยวัดอะไร
แก้วแหวนเงินทอง
เออเก่งแฮะ
ต่างๆรวมอยู่ใน
อ่านหนังสือเหรอ <chuckles> หรือ หรือคุ้น หรือรู้จัก
ห้องเก็บ
เคยมาไหม
ซึ่งอยู่ในใน
เคยไหม
ตัวพระปราง
แม่ไม่เคยเข้ามา
ชั้นล่างสุดเนี่ยจะเก็บเป็นพระธาตุ ของของ เสด็จพ่อ รวมทั้งแก้วแหวนเงินทองเอาไว้ ซึ่งก็มีผู้กล่าวถึงว่า มีอาถรรพ์เกิดขึ้น เพราะในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า มีโจร แอบเข้าไปขโมยทรัพย์สินเหล่านั้นเป็นจำนวนมากออกไป แต่ก็ ไม่สามารถครอบครองได้ บางคนก็ถึงกับล้มหายตายจาก และคนที่ไม่ตายก็ได้นำเอาทรัพย์สินบางส่วนกลับคืนมาไว้ที่เดิม ซึ่งตอนหลังกรมศิลปากร ก็เข้าไปจัดการนะคะ เก็บทรัพย์สินที่มีค่าทั้งหลายเข้าไปไว้ในพิพิธภัณฑ์เจ้าสามพระยา ตัวอา ตัวของวัดเนี่ยนะคะ มีความใหญ่โต กว้างขวาง ห้องเก็บของก็มีสามห้องนะคะ ภายอยู่ในอยู่ภายในพระปราง เข้าไปข้างในเราก็จะเห็นแต่ชาวต่างชาติที่เข้ามาเที่ยวกัน คนไทยก็จะมีน้อย นี่ค่ะ ที่กำลังเห็นนี่ก็คือพระปรางประธานที่เก็บทรัพย์สมบัติของอยุธยา ไว้มากมาย แต่ตอนนี้ย้ายไปอยู่ที่พิพิธภัณฑ์เจ้าสามพระยาเรียบร้อยแล้วนะคะ
กล้องเดินนะ
คนอยุธยาได้เที่ยวอยุธยายังรู้สึกตื่นเต้น สนุก ประทับใจในความงดงาม
นี่ ถ่ายกับพระปรางด้วย
ขอเรียนเชิญคนต่างจังหวัดนะคะ ที่ยังไม่ได้มาเที่ยววัดราชบูรณะ
อ้าวเดินอยู่คนเดียวเลยเหรอลูก
ลองเข้ามาท่านจะสามารถ
<chuckles>
เที่ยวได้ทั้งสองวัดเลย ทั้งวัดราชบูรณะแล้วก็วัดมหาธาตุอยู่ใกล้กันเลยค่ะ ค่า ค่าเข้า สิบ บาทค่ะ แต่ถ้าอายุ หกสิบ ไปแล้วไม่ต้องเสีย
ร้อนไหม
ชาวต่างชาติจะเก็บ ห้าสิบ บาท
ลืมร่ม
สวยงามน่าประทับใจมากค่ะ ทุกมุม ทุกส่วน ที่สรรสร้างขึ้นมาเป็นวัด